บรรยากาศยามเช้าๆครับตลาดนัดไทยลาวพี่น้องในสี่แยกผ้าเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงอูเขาอูน้ำพี่น้องท่าเมืองลาวครับผมพี่น้องป้าสมบักกล้วยครับผมโทษนะนี่หัวบักกล้วยเฮาเพชรกล้วยสาบจังซี่นะครับ กล้วยที่เฮาไปเฮ็ดกล้วยสาบกันมาก็มาแล้วแต่แล้วแต่เฮาสิซื้อเพิ่นแบ่งขายเบิดครับพี่น้องผมเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นมาเหมาส่วนหลายเพิ่นเอาไปเฮ็ดบักกล้วยสาบ เพิ่นมาเหมามาเป็นแต่จริงมันหลายกว่านี้บักกล้วยนี่เพราะว่าเพิ่นเอาไปเอารถมารับเอาก็มี ของอยู่ของกินนี่หลายแฮง กล่องละห้าสิบบาทครับพี่น้องว่าจะเป็นเนื้อหมูปลาร้อยห้าสิบบาท ของลูกต่อกล่องละหนึ่งร้อยบาทครับผม น้องไปได้ไปได้มักน้องงัวครับผม มีเบิดของอยู่ของกินมันครับ ลูกต่อก็มี ลูกต่อห้างต่อสดๆเลย ห้างต่อแบบสดๆเลยพี่น้องปลารสปลาหลาดน้องงัวครับผมเพราะว่าจะเป็นเนื้อหมูปลาสดโดยพวกปลาแท้ครับผมส่วนท่านนี้ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม กิโลละร้อยห้าสิบบาทก็มีกิโลละสองร้อยบาทก็มีครับเนื้อหมูปลานี่ วัดร้อยหนึ่งเพิ่นก็ขายครับผมเพิ่นแบ่งขายอยู่ครับ มักก้อยครับพี่น้องผู้ใดเคยกินครับผมก้อยถุงละสามสิบบาทสองถุงห้าสิบบาทว่าซั่น เพราะว่าจะเป็นก้อยลูกตอแมงขี้ปูมจังซี่นะครับผม ถุงละจักบาทครับแม่ก้อย โอ้ ผู้สนับสนุนของอีแม่แล้วครับก้อย ผู้ใดเคยกินถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง บางแก้วมันก็ขายบ่คือกันหั้นนะครับผม ว่าสิเป็นเขียดว่าเป็นฝ้าส่วนทางนี้ลูกต่อ หลายแห้งฤดูกาลเพิ่นครับผมลูกต่อนี่หลายแห้ง ลูกต่อสอนได้กองละหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าจะเป็นแมลงรวมกองละห้าสิบบาทครับผม ของอยู่ของกินมื้อนี้คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนบ่ตกหั้นนะกับวันถือวันหยุดนำหอยบักขามไปซี้นะครับผม แม่นตั๊กแตนปลาน้ำโขงครับปลาตะเพียนครับพี่น้อง แม่นอยู่บ่
โลนึงก็หลายเติบ
แม่นปลาปลาหยังก่อนแม่
อยู่บ้านนะปลาป่า
ปลาตะเพียนบ่แม่นะ
ปลาปลาปลาหยังปลาหยังนี่นะ แปดสิบ ปลาตะเพียนบ่ปลา ปลาป่าปลาป่าบ่แม่นปลาตะเพียนปลาน้ำคลอง
โอ้โอ้ย ปลาป่าเลยพี่น้อง
โอ้ยลดบ่ได้
ของอยู่ของกินมันครับผมผู้สนับสนุนว่าจะเป็นกระปูนาครับ
ปลาน้ำคลอง
กระปูนาหน่อไม้ที่เพิ่นเผามาแล้วก็มีว่าจะเป็นกระปูแดงครับพี่น้องยังสดๆเลยกระปูแดงถุงละร้อยห้าสิบบาท ปูแดงนี่แพงเด้ กระปูแดงนี่แพง ของอยู่ของกินเพิ่นหลายเด้แฮะครับผมว่าสิเป็นอันนี้ป๊าดโถพี่น้องไข่ โซนอันนี้เป็นไข่เวียดนาม ลูกละสิบบาทหกลูกห้าสิบบาท เย่กันเลยพี่น้องมื้อนี้คือคืนแห้งอีหลีบรรยากาศครับ พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าก็หลาย ของอยู่ของกินครับผมโซนทางนี้ บักหอยนะหอยแบบหอยขี้กระต่ายครับผมนะว่าหอยขี้กระต่ายพี่น้องหลายแห้งอีหลี ว่าสิเป็นห้างตอครับผมห้างตอปลารสหมักหอยช่วงฤดูกาลเพิ่นน่ะนะครับปลารสแห้ง
แปดคูณสิบหกเก้าคูณสิบแปด
ผู้สนับสนุนเพิ่นครับบักหอยกิโลละห้าสิบบาท บางเจ้าก็ห้าสิบบาทเด้อครับเด้อ โอ้กามกามปูกามปูที่เพิ่นต้มแล้วก็มี ลูกต่อครับผมส่วนทางนี้ ปลาถูกกอยเพิ่นครับผม กอยสะออนกอย มีทั้งกอยมีทั้งถั่วดินครับ อืม
ปูแดงนะจ้าถุงละห้าสิบบาทยังถุงเดียวจ้า
ปูครับผม ปลาแต่สะออน เป็นกามเป็นงาม
ไปห้างซังบ่ไว้อีกอาทิตย์นึง
มันก็พอเรา สะออนกามปู พี่น้องปลากล่องละจักบาทอีพ่อนี่ กล่องละห้าสิบบาทเพิ่นต้มมาให้เรียบร้อยครับผม งามบักใหญ่ๆเลย นางจักจั่นครับผม นางจักจั่นเพิ่นเป็นจานเพิ่นเป็นนางจักจั่นตั๊กแตนจังซี่นะครับแมงแคงครับผมของอยู่ของกินบ่ว่าสิเป็นลูกตอเป็นกามการบางบางเจ้าเพิ่นก็ขายห้าสิบบาทเด้อครับเด้อ ลูกตอหอยโข่งจังซี่นะครับผม
ลูกมันลูกมันลูกมัน
เขียดสดๆเลยเขียดเพิ่นครับ
แล้วจังว่าเจ้าสิเห็นแนวใดเราอ่ะ
เขียดเพิ่นเลือกเอาเองได้นะครับผม เขียด ปลาไหลเพิ่นครับผมพุ่นน่ะไอ้แต่ปลาไหลครับพี่น้องปลาตัวเสืออ่อนผู้ใดมักเอาไปผัดเผ็ดครับผม ปลาไหลแบบสดๆเลยเลือกเอาเองได้ เต็ม ถังหมักใจเลยพุ่น มีแต่ปลาไหลครับ ปลาสะออนปลาไหลครับผม
โอ้ยเฮาปลูกแต่ข้างกบงามอยู่นะ
มีทั้งปลาไหลมีทั้งกบครับผมพี่น้อง โอ้บักกล้วยตำก็มีกล้วยตานีครับผม อืมหอยก็มีแม่แล้ว นี่เต็มเลยเป็นกระสอบพี่น้องผู้ใดอยากได้ตลาดนัดไทยลาวครับ บ่ว่าจะเป็นผักขะแยง สามมัดมัดละห้าบาท สามมัด สิบบาทก็ได้ ช่วงนี้ฤดูกาลผักขะแยงหลายหั้นนะครับผม ของอยู่ของกินเพิ่นบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้บักหอยนี่หลาย บักหอยนี่หลายหลายเด้บักหอยบ่ว่าจะเป็นบักหอยบัก มักหอยมักไหนไปเสียนะของอยู่ของกินบักไหนเต็มเลย ป้าพี่น้องสะออนบ่ของอยู่ของกินเพิ่น บักหอยที่เพิ่นอันนี้แล้วก็มีเด้ คนที่จะเป็นบักไหนบักเขือไปสินะครับ หน้าร้านเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น คือคืนมานี่ของอยู่ของกินหลาย ว่าจะเป็นหมากไหนครับพี่น้องหมากไหนแบบสดๆเลยของอยู่ของกินมันครับ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศแบบสดๆเลยของอยู่ของกินช่วงไหนโซนนั้นจะเป็นแบบโซนเกษตรนะครับผม โซนเกษตรว่าจะเป็นผักหอมใบตองไม่จะสิดาครับ กระเทียมหมักแตงครับผมหมักถั่วดินกิโลละยี่สิบห้าบาท ของอยู่ของกินส่วนใหญ่จะเป็นกระเทียมแบบโซนเกษตรกรนั่นสินะครับผม ผักหอมหมักถั่วดินมาสิมะมะละกอสิหลายหลายเลยโซนทางนี้ บรรยากาศแบบสดๆเลย หมักหอยครับผม หอยเรือครับพี่น้อง อ๋อโถพี่น้องไข่เวียดนามเพราะว่าเขาจะไปกินกับอันนั้น เอาไปกินครับแบบตำหมกสมตำมังสีหน้าครับผมแม่งเคียงยังแบบสดๆเลยนะ
เออแมงแคงจ้าแมงแคงดอน
ของอยู่ของกินมันครับ
แมงแคงบวบ
ไม่ว่าจะเป็นไข่ไข่ไข่เวียดนามครับผม ปูแดงครับผม ปูแดงขายกิโลละเจ้าบาทครับแม่ กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องปูแดงแม่เราผมป๊อตัวยังตัวยังอ่อนๆหนึ่งเลย ตลาดนัดไทยลาวเด้อพี่น้องนะผมยังสดๆเลยแม่แล้ว เก็บใส่ถุงให้กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
ร้อนเลยจ้า
ย่างมันบ่ว่าจะเป็นย่างมันพี่น้อง ย่างมันแบบสดๆเลยบ่ว่าจะเป็นข้าวจี่ครับพี่น้อง ก้อนละสิบบาทครับผม หั่นแบบให้แบบไปสดๆเลย ข้าวจี่เป็นครับก้อนละสิบบาทพี่น้องของอยู่ของกินครับ
ไปไหนลูก
เป็นอาหารทะเลครับพี่น้องหลายโซนทางนี้ส่วนมากจะเป็นอาหารทะเลแบบ ของอาหารสุกเป็นอย่างนี้นะครับผม
มันกินมัน มีสน
อาหารสุกก็มีครับผม ผัดไทยส่วนนี้ทุ ผัดไทยบ่ว่าจะผัดไทยแบบสดๆเลยผัดไทยถุงละยี่สิบบาทครับ ของอยู่ของกินนี่ผัดแบบสดๆของตะพอแล้วผัดไทยพี่น้อง ผัดไทยเป็นห่อเป็นถุงเลย อืมของตะพอแล้วเจ้าก็จะประจำพี่น้อง ถุงละยี่สิบบาทครับ ของอยู่ของกินครับผม อาหารสุกว่าจะกินปลามุกปลาสินะครับลาบหมูไปใส่พี่น้องของอยู่ของกินเพิ่นหลายแฮง ลาบหมูปิ้งตับไปจังซี่ ลาบปลาสมปลาของหน้าแล้วบ่ว่าสิเป็นสมผักก็มีของอยู่ของกินนี่หลายครับผม ส่วนในน้องงัวสุดต้มมีเบิดครับผมพี่น้อง เนื้อหมูปลานานะครับผมเนื้อหมูปลา เนื้อหมูปลาแถชุดละหนึ่งร้อยบาทครับมีครับ ปลาบึกครับพี่น้องโซนเท่านี้ ถุงละสี่สิบบาทถุงละแปดสิบบาทครับมี